มึงว่ามันงอนกันเรื่องอะไรวะ มึงว่ามันงอนกันเรื่องอะไรวะ ใช่เรื่องที่กูส่งคลิปคุณโรเซ่ไปให้มันปะ
ไม่แน่ใจวะ แต่ก่อนหน้านี้มันทะเลาะเรื่องแม่กู
แม่มึงเหรอ
อืม
ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยวะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวหลังอาม่าผ่าตัดเสร็จอะกูสั่งหมูกระทะมาเลี้ยงฉลองดีป่ะ
โอ้ยห้อย ที่นี่มันโรงพยาบาล เขาคงให้มึงเอาหมูกระทะมากินในนี้หรอก คิดซะบ้าง
เออว่ะ
ใครเป็นญาติของคุณเจินเหวินคะ
ผมครับ
ครับ
อาม่าคุณตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ แต่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลถึงสักวันสองวันเพื่อดูอาการ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับบ้านได้
ผมขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ